การยกของที่ถูกวิธีในรูปแบบการยกคนเดียว สเต็ปที่หนึ่ง ก้าวเท้าไปยังใกล้วัตถุ ครับ สเต็ปที่สองก็ย่อตัวลง สันหลังเป็นแนวตรงนะครับ แล้วก็ มือจับสิ่งของให้มั่นคงให้มากที่สุด หลังจากนั้น ลุกขึ้นยืนด้วยลักษณะใช้กล้ามเนื้อขาเป็นหลักในการยกขึ้น ครับ แล้วก็หลังเนี่ยเป็นแนวตรง หลังจากยืนขึ้นมาแล้วศีรษะ และกระดูกสันหลังในตำแหน่งนี้ขอให้เป็นแนวตรงนะครับ การวางเช่นเดียวกัน ย่อหลังตรง แล้วก็กลับมายืนในลักษณะแนวตรง มาดูภาพด้านหน้าอีกครั้ง ก้าวชิดใกล้วัตถุ จับให้มั่นคง ยืนด้วยกล้ามเนื้อหน้าขาแล้วก็หลังตรงนะครับ มาดูการยกของ ที่ผิดวิธีรูปแบบการยกคนเดียว จะเห็นว่าหลายคนนะครับเคยชินจะยกในลักษณะแบบนี้นะครับ ก้มหลังลงไปเลยอันนี้ห้ามนะครับ น้ำหนักจะถูกถ่ายไปที่หลังเป็นการใช้หลังยกของแทน ก้มยกอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ อันตราย เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ การยกของที่ถูกวิธีในรูปแบบการยกสองคน ลักษณะการยกเหมือนกับการยกของในรูปแบบคนเดียว แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการให้สัญญาณ ทุกครั้งก่อนการยกหรือการวางของ เรามาดูภาพพร้อมๆกันครับ ครับ เหมือนเดิม สเต็ปที่หนึ่ง ก้าวเท้าไปข้างหน้าใกล้วัตถุ ย่อ แนวหลังเป็นแนวตรง จับสิ่งของให้มั่นคง ก่อนยกให้สัญญาณพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม จึงยกขึ้น ครับ ยกขึ้นเป็นแนวตรงพร้อมกัน ครับ แล้วก็ยืนในลักษณะ หลังตรง ศีรษะกับกระดูกสันหลังเป็นแนวเดียวกัน การวางก็เช่นเดียวกัน ให้สัญญาณแล้วก็วางลงนะครับ เป็นหลังเป็นแนวตรง ในลักษณะแบบนี้ นี้มาดูในรูปแบบที่ผิดวิธี ลักษณะจะเหมือนกัน ครับ ก็คือก้มหลัง ครับ ก้มหลังไปพร้อมกัน น้ำหนักเนี่ยก็จะถูกถ่ายไปไปใช้กล้ามเนื้อหลังแทน แทนที่จะใช้กล้ามเนื้อขาหรือแขน ครับ อันนี้ผิดวิธีนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ ก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บทั้งคู่เลย ครับ นี้เรามาแนะนำท่าทางการถือของที่ถูกวิธี ท่านี้เป็นท่าที่ถูกวิธีที่สุดนะครับก็คือยืนลักษณะ ของใกล้ ตัวที่สุดอันนี้ก็จะเป็นผิดวิธีนะครับ หามด้านข้างอันนี้ก็น้ำหนักก็จะถูกถ่ายไปด้านข้างของร่างกายและไม่สมดุล หรือในลักษณะที่ถือของห่างออกจากตัวมากเกินไป นี้ก็ส่งผลกระทบ ต่อการใช้กล้ามเนื้อเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งท่าที่ไม่แนะนำก็คือในท่าหามนะจะเห็นบ่อยในในกลุ่มแรงงานจะใช้ลักษณะหามนี้ก็ไม่แนะนำนะครับเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ นี้มาดูท่าทางในลักษณะการเดินถือของ ครับสิ่งที่ถูกวิธีหลักการเดียวกันคือวัตถุใกล้ตัวให้มากที่สุด ศีรษะ กระดูกสันหลังเป็นแนวตรงนะครับเดิน เป็น หลังตรง ลักษณะผิดวิธีนะครับของออกจาก ร่างกายห่างกายเกินนะครับตอนนี้ต้องใช้กล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งในลักษณะการแบกหามใน รูปแบบนี้นะครับก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บแนะนำให้ใช้ รถเข็นนะครับหรือรถขนของแทน นี่อีกหนึ่งท่านะครับ สะโพกเอียง ครับลำตัวเอียงน้ำหนักไม่ไม่มีสมดุล นี่ก็ผิดวิธี ครับข้อแนะนำสำหรับการใช้ ร่างกายของเราในการยกของนะครับมีสาม step สำคัญเท่านั้นเองนะครับ step แรกคือ หลังต้องตรงนะครับศีรษะกับกระดูกสันหลังเป็นแนวเดียวกัน ย่อตัวให้มากนะครับให้ใช้วิธีย่อไม่ก้มหลังแล้วก็ให้อยู่ใกล้วัตถุมากที่สุดเพื่อลดน้ำหนักในการยกของ นะครับสาม step นี้เป็นหัวใจสำคัญในการยกของเพื่อลดการบาดเจ็บจากการทำงาน ขอบคุณครับ